สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้สาวตุ้มพาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มโคขุนเนาะ มาเบิ่งเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ มาเบิ่งการเฮ็ดงานของเพิ่นเนาะ อันนี้คือรถปีนหญ้าเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเก็บหญ้าเป็นก้อนๆ จั่งซี้นะ เพิ่นเฮ็ดแนวใดสาวตุ้มก็บ่ฮู้กรรมวิธีดอก เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว บ้านเฮาเมืองไทยเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เด้แนวจั่งซี้ หญ้าเป็นก้อนเนาะ
C'est deux solutions différentes.
Mais là-bas, c'est le maïs.
Ouais.
C'est là-bas.
Non, le premier silo, c'est que du silo d'herbe. C'est que
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ฟาร์มงัวฟาร์มควาย โอ้ คันจีบเจ้าของเพิ่นได้นี่ก็สิสำบาย สำบายหยัง โอ้ย บ่สำบายดอก เพิ่นก็สิพาเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ก็สิเหม็นกลิ่นโคลนสาบควายเนาะ สาวตุ้มบ่สู้ดอกเวียกแบบนี้ เฒ่ามาแล้วก็อยากอยู่สำบาย อันนี้คือโรงนา อันนี้คือหญ้า หญ้าก็มีหลายชนิดเนาะพี่น้อง หญ้าแบบนั้นก็มี พุ้นน่ะงัวเพิ่นกุลุงกะลิงอยู่เทิงๆ พุ้นพี่น้อง เพิ่นปล่อยให้มันกินหญ้าพุ้นน่ะงัว ซุมื้อนี้เพิ่นเลี้ยงงัวโคขุนสำหรับกินเนื้อเนาะ เพิ่นเซาเลี้ยงงัวนมแล้ว เบิดปีเบิดชาติว่าซั่นเธอว่า อันป่าครึ้มๆ ทางตะเวนตกพุ้นกับป่าเห็ด สาวตุ้มมาสำรวจแล้วมื้อนี้ สำหรับปีหน้า บ่แม่นปีหน้า แล้งนี่ล่ะ ก็สิมาหาเห็ดทางนี้เนาะ โอ้ย ฟ้างามบ่พี่น้อง ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหาน เป็นสีโศกโศก ส่งใจกับนก ไปบอกคนงาม เมือบ้านแล้วพี่น้อง ค่ำมืดตื่นตา อันนี้ก็ข้าวโพดเนาะพี่น้อง เพิ่นหมักไว้ถ่าให้งัว มาเบิ่งการเก็บหญ้าของชาวนาเนาะ เจ้าของฟาร์มงัวคือเซบาสเตียน ชาวาเล อันนี้คือแนวหยุมก้อนหญ้าเนาะพี่น้อง ก็สิใช้ลักษณะคือรอก อันติดตั้งใส่คือแนว คือโรงเก็บหญ้าเนาะพี่น้อง ก็สิหยุมเอาแบบจั่งซี้ ก็สิเลื่อนล้อเลื่อนน่ะเนาะ เอาก้อนหญ้านี่เข้าไปไว้ทางใน ยามหนาวกะกึ่งลงมาให้งัวกิน อันนี้คือฝีมือผู้เป็นพ่อของบักหล้าหำน้อย อันแม็กซิมเนาะ แม็กซิมนี่เธอก็สิมาเรียนรู้การเป็นชาวนาจากพ่อเธอเด้ เพราะว่าพ่อของเธอนี่นายเซบาสเตียนนี่ กะเรียนรู้มาจากพ่อใหญ่จอห์นแจ็คเนาะ พ่อใหญ่จอห์นแจ็คนี่ก็เป็นผัวของมาดามสะเพร่ง แต่ว่าคือสาวตุ้มบอกพี่น้องนั่นล่ะว่ามาดามสะเพร่งเธอก็สิสละราชสมบัติเนาะ กลับคืนสู่สามัญชน เซาเป็นมาดาม ไปอยู่บ้านอ้อมกอ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดร อยู่ใกล้ๆ คำชะโนดเนาะ แต่ว่าผัวเธอบ่ไป ผัวเธอว่าไกล ฉันสิอยู่นี่ว่าซั่น ก็สิไปแต่มาดามสะเพร่งผู้เดียว ส่วนผู้เพิ่นพวมเอาหญ้าเข้าไปเก็บนั่น คือลูกชายเจ้าของฟาร์ม เจ้าของฟาร์ม พ่อใหญ่จอห์นแจ็คนี่ลาวเกษียณแล้ว กะเอาเงินเกษียณเนาะ ไปซื้อเครื่องบิน สาวตุ้มเคยไปขี่เครื่องบินกับเธอแล้วเทื่อหนึ่ง แต่ว่าเครื่องบินตอนนั้นมันเป็นเครื่องบินสองที่นั่งเนาะ บาดนี้สาวตุ้มนัดกับเธออีกว่าสิไปขี่เครื่องบินกับเธอ บ่ทันเห็น ได้ยินข่าวว่าซื้อเครื่องบินใหม่ว่าซั่น ก็สิไปมื้อใดมื้อหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
C'est
Le maïs.
De la tourbe.
Ouais, tu mets de piment. Ouais.
เซาจากหยุมหญ้าขึ้นไปไว้เทิงคือแล้วนี่กะมาเอารถอันนี้เสียบดันเข้าไปอีกเด้บัดนี้ เพราะว่ามันเป็นเย่ๆ ลงมาเนาะ เธอก็เอารถแทรกเตอร์คันนี้มา มันสิมีแนวหยุมก็แม่นนี่เด้ หยุมก็ได้ แล้วก็ดันๆ ซุกเข้าไปก็มีนะ มันสิเย่ล้มลงมาเนาะ ก่อนที่มันสิตกลงมาเพิ่นก็ดันซุกเข้าไป ชาวนาเมืองนอกเพิ่นก็สิมีเครื่องไม้เครื่องมือครบครันเนาะพี่น้อง รถยก รถตัก รถปีนดิน รถปีนหญ้า แนวดูดขี้งัว แนวพ่นยา ฉีดยา โอ้ย หลายอย่างหลายแนว มีโรงรถโรงเรือ มันบ่ได้เมื่อยคือชาวนาบ้านเฮานะ เกี่ยวข้าวก็ไปจ้างรถเกี่ยว ไถนาก็ไปจ้างเพิ่นมาไถ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเอาเองเพิ่นเบิดซุอย่างซุแนว บาดนี้ก็ชาวนาทางพี้เพิ่นก็สิมีเงินเก็บเงินกำเนาะ ลักษณะว่าเฒ่ามาก็บ่ต้องเฮ็ดงานฮอดมื้อตายนะ นี่ เพิ่นก็ มันสิเป็นคือจั่งรถแทรกเตอร์ ยกเครนขึ้นไปสูงๆ ย่อขึ้น ดันไปดันมา เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเนาะ บักหล้าหำน้อย อันแม็กซิมนั่นก็สิมาเฮียนฮู้เอานำพ่อพี้ตั๊วเนาะ 8 ปีขับรถแทรกเตอร์น้อยได้แล้วเด้พี่น้อง อันพ่อเพิ่นก็ให้อันขับรถอัน อิหยังเกาะ อันฉีดยานั่นนะ ฉีดยาผักยาหญ้าอิหยังของเพิ่นนี่ล่ะ แต่ว่ารถฉีดยาอยู่นี่ มันสิมีอัน เฮาก็เข้าไปนั่งอยู่ในหม่องขับน่ะเนาะ มันก็สิป้องกันการยาปลิวมาใส่หน้าใส่ตา ป้องกันเบิดซุอย่างซุแนวเนาะพี่น้อง เนี่ย เพิ่นก็ไปเอาเครื่องรถแทรกเตอร์นี่ล่ะ หยุมมา หยุมมานั่นล่ะนี่ เบิ่งทาง เบิ่งหยุม หยุมมาแล้วก็สิเอามาดันๆ ไปบนจั่งซี้เนาะ สาวตุ้มก็ไปยืนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะ ถามว่าเซบาสเตียน เธอเอาเวลาใดหยุดว่าซั่น ก็มีแต่ได้นอนเท่านั้นแหล้ว ตื่นขึ้นก็ต้องมาเฮ็ดเวียกท่งเวียกท่าว่าซั่น การเป็นชาวนาก็เป็นลูกจ้างเจ้าของ เป็นขี้ข้าเจ้าของนะ มันต้องเฮ็ดซุมื้อ บ่มีมื้อหยุดดอก โอ้ คันป่วยเฮ็ดจั่งใดเนาะ บ้านเฮาเฮ็ดนาก็ยังว่าเฮ็ดนำกันผัวเมียครอบครัว คิงฮ้อนก็นอนอยู่เถียงเนาะ ซุมื้อนี้แฮ่งง่าย หว่านเอา สมัยสาวตุ้มนั่นดำจนว่าเล็บเสียพู้นเด้ นั่นเด้ เพิ่นก็ดันๆ เข้าไป คันมันสิล้มลงมา เย่ลงมาเนาะพี่น้อง ก็เมื่อยแทนเพิ่นอยู่ เฮ็ดเวียกท่งเวียกท่าก็ได้ แต่ว่ามาดามสะเพร่งลาวก็บ่ได้เฮ็ดดอก อันเวียกแบบจั่งซี้ แต่ว่าเธอก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนของเธอไปเนาะ ผัวก็เป็นผู้เฮ็ดจั่งซี้ บาดนี้มูลมรดกต่างๆ นี่เพิ่นก็ยกให้ลูกชายเพิ่นแล้ว ก็คือผู้นี้เนาะ ผัวลาวก็สิอยู่ซื่อๆ มีแต่ไปขับเครื่องบิน นั่นล่ะ สาวตุ้มก็เลยนำมาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเอ๋ย การทำงานของชาวนาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้อง อันนี้ชาวนาฟาร์มงัวฟาร์มควาย แต่กี้เพิ่นมีอันสวนองุ่นสำหรับเฮ็ดไวน์เนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่เฮ็ดแล้ว เพิ่นเฮ็ดแต่ฟาร์มงัวอย่างเดียว ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ว่าสาวตุ้มสิเอาหยังมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่เพิ่นมีรถแทรกเตอร์หลายคันเด้พี่น้อง จอดเรียงใส่ลายอยู่นั่น มันก็เป็นเครื่องมือทุ่นแรงเนาะ อันนี้เป็นดินเพิ่นเบิดเลยเด้พี่น้อง ดินเพิ่นหลายหลาย ชาวนาประเทศสวิตเซอร์แลนด์พี่น้อง